คาราบาว
ในเหตุการณ์วันนี้ ประชุมเมื่อวานแล้วสั่งมาวันนี้เลยเนี่ย บางคนบอกโอ้เตรียมตัวไม่ทันยังไม่ได้ซื้อเสื้อผ้าใหม่เลย ก็ไม่เป็นไรแล้วครับ ได้เท่าไหร่แค่นั้นนะครับ เพราะว่าดูแล้วทุกคนก็สวยหมดแล้วนะ สวยไปหมดแล้ว อายุปูนนี้แล้วเนาะ ก็ โครงการนี้ เขตพื้นที่จัดสรรงบมาส่วนหนึ่งแล้วให้เราให้กลุ่มจัดอบรมเพื่อ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมัสท่านรองสนองใหญ่ ในการเป็นครู ชั้นป.1 ป.2 กลุ่มโรงเรียนพระงามครับ
พระงาม ที่เคารพท่านผู้บริหารโรงเรียนทุกท่านและก็พี่ๆน้องๆกลุ่มพระงามที่รักทุกท่านนะคะวันนี้ก็ถือเป็นนิมิตหมายที่ดี ที่ทางกลุ่มพระงามให้โอกาสดิฉันมาเป็นตัวแทนของท่านผอ.ปัญญาแก้วเหล็ก ซึ่งวันนี้ท่านไปราชการไป 4-5 วัน นะคะ ไม่จะไม่เป็นใจเสมอ ค่ะก็ท่านผอ.เองนะคะก็มีภาระงานเยอะอยากมาด้วยตนเอง หลายงานท่านก็มาด้วยตนเองนะคะเมื่อวานก็เห็นภารกิจมากมาย เวลาท่านผอ.กมลพูดไม่เห็นเป็นไรเลยนะ ค่ะก็ ถือว่าเป็นโอกาสดีนะคะที่ทางกลุ่มไม่อยากให้ต้องรอนานนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบคุณทีมงานท่านผู้บริหารประธานกลุ่ม ที่คิดงานต่อยอดจากเขตพื้นที่คิดของสพฐ เลขาท่านก็คิด ให้เราก็เอามาคิดต่อว่าจะทำยังไงให้มันสอดคล้องและมันไปสู่เป้าหมายเดียวกัน แต่สิ่งที่เขตทำไม่ได้ก็คือการมาจัดกิจกรรมอย่างเนี้ย ทำไม่ได้ดีเท่ากับกลุ่ม หรือโรงเรียน เขตก็เลยคิดใหม่ว่าต่อไปเนี้ยจะพยายามทำยังไง ทีมรองทีมผู้บริหารก็จะพูดกันเสมอ โดยเฉพาะท่านผอ.ปัญญา ท่านจะย้ำกับทีมรองเสมอว่า
ถ้ามาครบทุกท่านได้ก็จะขอบคุณเลยนะ ครับวันนี้มาทั้ง5ท่านเลย
ทำอยู่แล้ว แล้วช่วยกันดูมองวิเคราะห์เป็นก็ถือว่าโอเคผ่านว่าอาจารย์วิเคราะห์เป็นแล้วเราก็จะฝึกปรับคนละหนึ่งแผน ชิ้นงานวันนี้อาจารย์จะได้ตัวอย่างแผนที่ตัวเองฝึกปรับเองกลับไปคนละหนึ่งแผน
อันนี้เวลาคำตอบต้องทำไงคะ ต้องคูณใช่ไหมแล้วต้องคูณเพราะฉะนั้นถามว่าเขาจะตั้งสมการยังไงเขาก็ไปตั้ง10คูณ10 10ยกกำลัง5 10ยกกำลัง5เท่ากับเท่าไหร่แปลว่าอะไร10ก็คือแก้วน้ำแก้วละ10 บาทมีเด็ก5 คนก็เลยถามเขาว่าแล้วตั้งโจทย์อย่างอื่นได้ไหม ไม่10ยกกำลัง5ได้ไหม เด็กก็จะไปเขียนใหม่อีกคนก็เขียน5ยกกำลัง10ได้ไหม ได้ไหม ไม่ได้เพราะอะไรคะ ผลเท่ากันไหม เด็ก5คุณสมบัติของการคูณคือสลับที่ได้ เด็กจะรู้ว่าสลับที่ได้แต่ถ้าตั้งโจทย์ใหม่ เด็กไปซื้อ 5 คนนี้ไปซื้อน้ำแต่อีก2 คนไปซื้อ ส้ม ส้มราคาลูกละ2 บาท ถามว่าจะเอาจำนวนส้มกับแก้วน้ำมาคูณกันได้ไหม ไม่ได้ฐานไม่เหมือนกันคนละฐาน
พวกเราอยากให้ความสำคัญนะครับอยากให้มีการคัดกรองเพื่ออะไรเพื่ออันหนึ่ง เพื่อสืบค้นว่ามีเด็กพิเศษในด้านไหนบ้าง เหมือนเราจะพูดติดปากอยู่เสมอว่ามีเด็ก LD ทีนี้คำว่าเด็ก LD จริงๆเราไปดูในเด็ก LD IQ สูงนะ เด็ก LD นี่เขาเทียบเด็กตั้งแต่ระดับ IQ ตั้งแต่ 85 นะครับ เด็กจะเป็น 85 นี่เป็น LD นะแต่เพียงแต่ว่าคำว่า LD คือเขามีความบกพร่องในด้านบางด้าน บางเรื่องแต่เขาเก่งในบางเรื่องได้บางคนเป็น genius เลยฉะนั้นด็อกเตอร์บางคนเป็น LD นะ ถ้าเราไปศึกษาจริงๆเนี่ยด็อกเตอร์บางคนเป็น LD แต่เขามีความบกพร่องในบางด้าน แต่จริงๆที่เราอยากสืบค้นที่เราพูดถึงเสมอคืออยากให้เราสืบค้นลงไปในการคัดกรองคือเด็กที่มีความบกพร่องการเรียนรู้ พวกนี้อาจจะ IQ อยู่50มาก แต่ก็ยังดีกว่าที่เราจะให้เขาอยู่ใน มุมเนี่ยขอว่าผมขอมัธยมด้วยได้ไหมก็ทำมา3 ปีแล้วก็ออกตรงนี้มา แล้วก็คัดกรองไปใส่เข้าไปหรือบางทีเราไม่แน่ใจเราไม่ได้คัดกรองก่อนทีนี้การคัดกรองปัจจุบันอาจจะคัดกรองอย่างคัสซี่ก็ได้แบบคัดกรองคัสซี่ของม.เกษตรเนี่ย ที่เขาใช้กับสาธิตเกษตรศาสตร์เนี่ยเรามาใช้ได้ หรืออาจจะของสพฐ ก็มีแบบคัดกรองอีกแต่เป็นแบบคัดกรองที่อาจจะดู
เอาไว้ข้างหลังนะไว้ข้างหลัง
ไม่ละเอียดเท่ากับของคัสซี่ เราก็ไปใช้คัสซี่ก็ได้หรือใช้ของสพฐก็ได้
โอ้โทษ
แล้วก็เก็บตรงนั้นไว้แต่ถ้าเราจะต่อ ก็คือต้องพาเด็กไปที่โรงพยาบาลนะครับให้เขาวิเคราะห์ให้เขาวัด IQ ให้หมอลงความเห็นให้ นะอันนี้คือเรื่องตัวเด็กนะครับ เรื่องการกรอกข้อมูลเด็กบางครั้งการกรอกข้อมูลอยากให้เราความสำคัญ ทีนี้ประเด็นคือเรา
วันนี้ ช่อง 7ยังมาถ่าย
ก็เดี๋ยวตรงนี้ถามว่าเรื่องออกไปต่างๆเนี่ยนี่เป็นปัญหาระดับชาติเลยนะเพราะไม่ใช่ถามเฉพาะที่เราตรงนี้นะผมไปราชภัฏวันนั้นท่านผู้บริหารทั้งหมดเนี่ยก็จะคุยกันลักษณะนี้ว่า ทำไมจะต้องเอา กระบวนการตรงนี้ถ้าเราช่วงนี้เราจะเห็นได้ตั้งแต่กลางกรกฎาคมใช่ไหมมาจนถึงณปัจจุบันแม้
ง่ายๆเนาะแต่ เราจะดูตั้งแต่แรกๆเลยนะที่โอเน็ตออกมันออกประมาณเดือนไหน ตัวเองก็จะสอนให้จบก่อนโอเน็ตออกประมาณเดือนนึง ที่เคยทำนะ พออีกเดือนนึงแต่ช่วงที่สอนเนี่ย ไม่ยึดหนังสือนะจะยึดไอ้ อะไรอ่ะ เนื้อหา ไม่เนื้อหา ต่อมาก็ เสร็จ ก็เริ่มใหม่ ว่าเอาข้อสอบ
ไอ้อย่างเงี้ยมันก็แล้วแต่ ใช่ไหมล่ะ ขึ้นอยู่กับ พอบันทึกไว้เผื่อเราจะทำหรือจะอะไรมันก็ เอาง่าย เอามาใช่ไหมล่ะ มาเติมรายละเอียดได้มีภาพมีร่องรอย เมื่อสมัยก่อนนี่โอ้ จะทำอะไรทีหาไม่รู้หาอยู่ไหนเดี๋ยวนี้ครูผมสบายแต่ก่อนเฟซอะไรอยากจะเอาเรื่องอะไร
บรรเลง ร้องบรรเลงบทเพลงคาราบาวมาร่วมกันร้องบรรเลงมาร่วมกันร้องบรรเลงร้องบรรเลงบทเพลงคาราบาว มาร้องเพลงกล่อมใจให้แข็งขัน ให้ขยันเราเรียนเพียรศึกษา ให้สายตากว้างไกลไม่เฉื่อยช้า ลีลา